เอาล่ะครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Dead by Daylight นะครับ กับตัว The Clown นะครับผม เป็น skin ใหม่นะ เจ้ายมโลกนะครับ skin นี้นะครับ โอ้โห มีเหรียญด้วยนะ ตรงนี้นะครับเป็นเหรียญ ตรงนี้เป็นแผลเป็นเหรอ มันจะเป็นแผลหรือเปล่าครับผม ตาสีแดงด้วยนะ มีเขาด้วยนะทุกคน ค่อนข้างเท่นะ ผมว่านะครับกับ skin นี้นะครับ เหมือนเปลี่ยนรูปลักษณ์ของ The Clown ไปเลยนะ จากตัวตลกอะนะ เป็นเจ้ายมโลกแทนอะนะ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอในเกมกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราไปเล่นตัวนี้กันในเกมกันเลย มากันเลยครับ ด่านนี้ด่านเป็นด่านของ The Nurse นะครับ โอ้กับ skin ใหม่ของ The Clown โอเค เท่เหมือนกันนะทำไมเล่นไปนะ นี่ผมผมมองหน่อยนะครับ เครื่องปั่นไฟอยู่นู้นเฮ้ยสองเครื่องเหรอ ตรงนี้สองเครื่องนะครับ เครื่องปั่นไฟค่อนข้างไกลอยู่นะ ไกลจากเราอยู่นะครับ โอ้โทเทมไฟอยู่ตรงนี้เหรอทุกคน มันจะไม่ดีนะอยู่ตรงนี้นะครับ เราต้องรีบเดินเกมหน่อยละ ถ้าเป็นแบบนี้มันไม่ค่อยดีกับเรานะครับเฮ้ยตรงนี้มีรอยเท้า อ่า ไปไหนละจ๊ะไปไหนละจ๊ะจ๊ะมีสองคนนะครับเมื่อกี้เนี่ยแต่เราลากคนนี้ก่อน อ่ายังไงยังไง ไม่มีอะสะบัดเมาส์เหรอพี่ก็สะบัดได้นะครับ มาแล้วคนแรก ขอแฟนหน่อยจ้า อ่ายังไงเฮ้ยตรงนี้เหมือนไอ้นี่มันจะมันมีนี่ กล่องกล่องมีกล่องเครื่องมือ ผิดพลาดหรือเปล่า ผิดพลาดหรือเปล่าพี่มาตรงเสานี้จ้า อ่า มาจุติได้แล้วกันเราอ่ะได้ข่าวโอ้โหไม่ทันนิดเดียวนะครับ ได้อยู่คนนี้เขามองหลังตลอดเลยนะ มาดิ ก็มาดิ หยอดไปก่อน ที่ตรงนี้มีคน นี่ไง นี่ไงเอาไปทีนึงเอาไปทีนึงเอาไปทีนึงนะครับ เอกช่วยคนช่วยแล้วครับ โอเควิ่งวนกลับ เล่นเป็นอยู่นะครับพวกนี้นะ แรงสูงครับเล่นเป็นอยู่แล้วนะ ยังไม่โดดเหรอครับจริง ไม่โดดก็ล่วงไปก่อนนะครับ มาครับ คนที่สองนะ โอเค แขวนไปเลยครับ โอเคมองหน่อยจ้าโอเคเครื่องมาเสร็จแล้วนะ กระทืบไปก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเขาต้องวนมาช่วยว่ะ ทุกคนช่วยหรือเปล่า ขอเช็คเครื่องนี้สักครู่นะ เครื่องนี้ไม่มีนะครับมีคนปั่นนะนะ อันนี้เราเดินหาก่อนนะเฮ้ยปล่อยตายเลยเหรอ โอ้โห ปล่อยตายไปเกิน ทำไมเขาปล่อยตายครับ อ่ายังไงเดี๋ยวไว้ เดี๋ยวไว้ลมควันไปก่อนทีนึงขอทีนึงขอทีนึง ที่เขาไม่เห็นโทเทมไฟผมจริงเหรอครับคนเนี้ย จริงๆเขาน่าจะเห็นนะนะครับ อะไรเราวิ่งไม่ดูวิ่งไม่ดู มานี่ ไปแขวนเลยครับ ตรงนี้โอเคตรงนี้ไม่มีห้องวีนะครับไม่เป็นไร พอได้อยู่นะครับเสาข้างนอกก็ได้นะไม่ไกลมากนะครับ แขวนไป สวยงามมองหน่อยขอมองหน่อยจ้าโอเคตรงนู้นสองคนตรงนู้นสองคน วิ่งออกซ้ายวิ่งออกซ้ายนะครับ อ่ายังไงเชลิน ไม่เหี้ยเต็ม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 สะบัดเมาส์สะบัดเมาส์คนนี้ชอบสะบัดเมาส์อีกคนนึงให้ไปช่วยนะครับ โอเคโอเคโอเคไปทางนู้น ยังไง add-on ผมมันโกงอยู่แล้วนะ รอดยากว่ะ ตอนน้องให้น้องจะจุติก็เถอะนะ โอ้คนนี้วิ่งฉีกไปไกลเลย โบ๊ะบะโดนไปก่อน เดี๋ยวนี้วิ่งอ้อมเป็นนะครับ ทื่อไม้อะไรเงี้ย แม่เขาวนยับแน่ โอเคขอ reload แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวไล่ต่อเลยนะครับ คนนี้เขามีฝีมืออยู่นะครับ โอเคตอนนี้ไฟผมไปแล้ว ไม่เป็นไรกระทืบไปก่อน เหลือตรงไม้เมตรข้างหน้าใช่ไหม อะไร โดนผิดหรือเปล่าเราอ่ะฮะเมื่อกี้ผมจะมาข้ามหน้าต่างนะครับเพื่อกั้นหน้าต่างอะนะเขาโดดมาเฉยเลย โอ้โห เหมือนนัดกันไว้อะนะ มาเลยครับแขวนเสานี้เลยนะครับ ผมโดนแขวนก่อนคนที่สามสวยงาม โอเคอยู่ตรงนู้นสองคน สองคนสองคนหรือเปล่า เฮ้ยยังปั่นอยู่เหรอโอ้ใจแข็งมาก ใจแข็งนี่เฮ้ย นี่ไงนี่ไงพี่ลมควันไปก่อนดิ ทีหนึ่งจ้าทีหนึ่งจ้าทีหนึ่งจ้า โอเคข้ามมาเลยครับ พึ่งรอยเท้าหายไปไหน โอเคทางนี้ครับทางนี้ เมื่อกี้ผมหลงอยู่นะ ไม่ทันครับไม่ทันนะครับ มาเลยทำไมไม่โดดอะเราอะ มาเลยครับ คนนี้โมลิได้นะเราจะมาโมลิกันเลยกับ skin ใหม่เขาได้คราว วางไป จัดเลยครับโอเคคนที่สี่ก็ฮิวกันเสร็จแล้วนะครับกระทืบไปกระทืบก่อนโอ้โห ขอนิ้วหน่อยจ้า เฉือนไปเลยครับ เรียบร้อยศพที่สองอ่ะนะครับ โอเคเขาเหลือสองคนนะแบบนี้ ขอมองเครื่องปั่นไฟหน่อยนะครับ โอเคตรงนู้นเครื่องไฟค่อนข้างไกลกันอะ เราจะคุมยากหรือเปล่าถ้าแบบนี้ อะไรอ่ะคิดว่าเห็นปะล่ะคิดว่าเห็นปะล่ะ คิดว่าเห็นหรือเปล่า คิดว่าเห็นหรือเปล่า โอ้โหปาไปไกลเลยเรา อ่ายังไงไม่เหยียบมอบมอบเมื่อกี้มีมอบโอ้โห นี่มันร้ายจังอะ มอบเลยเหรอ ขอแขวนหน่อยครับ เหลือแต่น้องเชลินเมนสันใช่ไหม ขอมองหน่อยนะ โอเคเขาอยู่แถวนี้หรือเปล่าเนี่ยเหมือนเขาจะซ่อนๆอยู่แถวนี้หรือเปล่าครับ เดี๋ยวไม่เป็นไร จะช่วยหรือเปล่า ถ้าช่วยก็ปล่อยช่วยไปนะ แม่นเขาถ้าเขาถ้าเขาไม่ช่วยเนี่ยเขาหาหลุมแน่เลยนะ แต่ผมอยากให้เขาช่วยนะครับโอเคสวย ช่วยดีแล้วนะครับครั้งต่อไปผมจะไม่แขวนละจะฟันแล้วทิ้งเลยนะครับ ปล่อยล้มเลยนะครับเราก็ลากคนอีกคนนึงต่อเลยนะ เขาต้องวิ่งออกขวานะครับ โอเคทางนี้จริงด้วยนะครับทางขวาทางขวา โอเค อ่าเจอจ้า ยังไง ยังไง ลมควันลมควันแล้วก็โบ๊ะเบ๊ะล่วงไป ล่วงไปจ้า ขอ reload หน่อย หรือจะน้องเชอรินเมนสันนะครับ เราหาหน่อย กวาดสายตาไปให้ทั่ว บางคนนี้ก็จะจุติด้วยไหม แต่น่าเป็นจุติหนึ่งขั้นนะครับ ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วผมแกล้งทำไมไม่เห็นปุ๊บปั๊บมานี่ มาที่ มานี่เลย โอเคเราไปแขวนไกลๆครับหลุมตรงนี้คนนี้ก็เห็นหลุม เราแขวนใกล้ไม่ได้นะครับ อีกคนนึงอีกคนนึงก็น่าจะไปอยู่อีกคนนึงเราฟันไว้แถวนี้นะ ไม่ทันไหมเนี่ย ทันทันสวย นึกว่าไม่ทันนะครับ คนนึงอยู่ไหนเอ่ย เหมือนเขาจะมี perk กัดฟันได้ไหมครับคนเนี้ย ไม่น่ามาไกลขนาดนี้ไหม ผมขอกลับไปเช็ค คนที่เราแขวนกันนะเผื่อเขาจะช่วยนะครับ เฮ้ยไม่ช่วยจริงเหรอ ถามจริงอ่ะ เขามีลุกเองอะนะคนเนี้ย ขอมองหนะครับ เจ็ดปลากเจ็ดปลาก โอเคไม่มีไม่มีนะครับ ไม่มีอย่างนี้เรามาเช็คหลุมเลย ในตู้นี้หรือเปล่า สวัสดี โอเค เขาอยู่เสร็จแล้วเขาเนี่ย ปล่อยตาย เขาตัดสินใจไม่ช่วยเพื่อนนะครับงั้นเราทืบหลุมเลยครับรอเลย ใจร้ายเกินไปหรือเปล่าโอเคกระทืบเลยครับ ไม่เสียเฟดไปก่อนโอเคประตู ที่ประตูค่อนข้างไกลเนี่ย ประตูค่อนข้างไกลนะครับ นี่ได้อยู่นะได้อยู่นะ ได้อยู่นะครับ แต่สิ่งก่อสร้างมันเยอะเกินไปป่ะนะ ความเป็นไปได้สูงนะครับว่าเขาจะกลับมาประตูเนี่ยจริงๆอะ อย่าติดอย่าติดติดอะไรอะ โอเคครับรีบกลับไปเช็คประตูนี้ก่อน อีกคนนึงอยู่ไหน มันจะหายากแบบนี้นะเขามีโอกาสรอดอยู่รอดอยู่นะครับถ้าแบบเนี้ย เฮ้ย ตรงประตูไม่เปิดจริงเหรออย่าเพิ่ง ไม่ใช่เรามั้ง ไม่ไรอ่ะ ถามจริง อ่าไม่ทันไม่ทันจ้าไม่ทันจ้า ยังไง กระทืบไปก่อน ปั๊บยังไง โดน Entity กิน ไปครับ ยังไงเขาก็ตาย <laughs> ชัวร์ป่ะเราแขวนไม่ทันอยู่แล้วนะครับโอ้เรียบร้อย นี่อ่ะเสียดายนิดๆเนี่ยนะ เราไม่ได้แขวนคนนี้นะครับ แต่ก็ถือว่าตายอ่ะครับ ยังไงก็ฆ่าได้สี่นะฆ่าได้สามนะครับ Entity ฆ่าไปคนหนึ่งเลยนะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูแต้มกันเลยนะครับ หมุกแต้มสองหมื่นสี่นะครับ โอเคก็ถือว่าไม่เยอะมากนะแต่ก็ได้นะครับ โอเคถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ